สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่ฟังอยู่นะครับ และ พบรายการนี้ครับเรียนให้ทราบว่าเป็นการศึกษาพระคริสตธรรมคัมภีร์ สำหรับ ท่านที่สนใจและคริสเตียนนะครับเป็นการศึกษาแบบอธิบาย หลายสิ่งหลายอย่างนะครับเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีครับ นอกจากจะศึกษาด้วยกันแล้วก็ส่งมอบบทศึกษา คือบทอธิบาย ให้ท่านฟรีครับเขียนจดหมายรับครับ พระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปน24พระโขนงกรุงเทพ10110ตอนนี้ก็เป็นการศึกษาพระธรรมยอห์นฉบับที่2หรือว่า2ยอห์น ตอนที่แล้วก็พูดถึงคำนำนะครับ ถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังที่ต้องมีจดหมายฝากฉบับที่2ก็เกี่ยวเนื่องมาจากจดหมายฝากฉบับแรกนะครับ คือ เมื่อเขียนจดหมายฝากฉบับแรกท่านยอห์นก็บอกว่าการที่จะเป็นคริสเตียนที่แท้นั้นคือการยอมรับ ว่า พระคริสต์เป็นพระเจ้านะแล้วก็สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน3วันฟื้นนะ ตอนนี้ไปอยู่ที่สวรรค์นะครับการสิ้นพระชนม์ของพระองค์นั้นเพื่อไถ่บาปมนุษย์นั่นคือสัจจะนะครับ จดหมายยอห์นฉบับแรกเนี่ยก็ เขียนมีเบื้องหลังเหมือนกันนะมีคำสอนผิด แล้วคนสอนผิดนั้นก็ นำเข้ามานะเผยแพร่ในคริสตจักรนะครับ หลังจากจดหมายยอห์นฉบับแรกได้ บอกออกไปนะครับบอกถึงความจริงนะเกี่ยวกับศาสนศาสตร์นะครับและยังบอกถึงการปฏิบัติคือใครที่มีพระเจ้าในหัวใจนี่จะต้องแสดงออกมาโดยการประพฤติ คือรักพี่น้องนะครับแม้แต่ความรู้สึกเกลียดชังอยู่ในใจนะครับ ก็บาปเท่ากับฆ่าคนตาย ต้องแสดงออกมาครับ จดหมายฉบับแรกหนึ่งจึงเป็นจดหมายแห่งความรัก ทีนี้มันมีปัญหานะครับก็มีผู้สอนผิดนะครับฉวยโอกาส เป็น18มงกุฎก็ได้นะฮะหรือเป็นแก๊งต้มตุ๋นก็ได้ถ้าจะเปรียบกับสมัยนี้ หรือจะเป็นคนที่สอนผิดเนี่ยก็ไปตามบ้านต่างๆนะครับไปตามบ้าน แล้วก็ เจ้าบ้านซึ่งเป็นแม่บ้านก็ต้อนรับนะครับ ดื่มน้ำนะต้อนรับแขกกินข้าวด้วยกัน บางคนก็ฉวยโอกาสกินข้าวฟรีนะแล้วก็ อ้างว่ารักรักรักนะครับจดหมายท่านยอห์นสอนให้รัก มันมีปัญหานะเอาคำสอนผิดเนี่ยไปใช้นะครับ แล้วก็เผยแพร่ออกไปนะครับท่านยอห์นจึงเขียนจดหมายฝากฉบับที่2มีคำว่าสัจจะนะครับความรักเนี่ย ต้องคู่กับสัจจะ องค์พระคริสต์ตรัสว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต นะครับ ถ้าความรักกับสัจจะ ขัดแย้งหรือว่าตรงข้ามกัน ต้องเลือกสัจจะนะครับ ต้องเลือกสัจจะ ที่เราเรียกท่านยอห์นว่าเป็นอัครสาวกแห่งความรัก นะก็อาจจะ ตกใจนะครับ เมื่อเรารู้ว่าจริงๆแล้วท่าน มองยังไงนะครับ ความรักนั้นเป็นการแสดงออกเป็นความรู้สึกนะครับ แต่คำตอบคือสัจจะ เรามาหาพระเจ้าผ่านทางพระคริสต์ไม่มีทางอื่นนะครับ ท่านยอห์นเขียนว่าพระเจ้าเป็นความรัก หลังจากที่ พระคริสต์ตรัสว่าพระองค์เป็นความจริง นะครับท่านก็พูดอีกว่าพระเจ้าเป็นความรัก คุณผู้ฟังครับความรักนี่อธิบายได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในขอบเขตของความจริง ความรักสามารถแสดงออกภายในขอบเขตจำกัดที่พระคัมภีร์ตั้งไว้ ผิดกับพวกสอนเท็จ ตรงนี้ต้องตามให้เข้าใจนะครับให้ชัดเจน เราไม่จำเป็นต้องรักผู้สอนเท็จ ท่านยอห์นกำลังอธิบายอย่างชัดเจน ในความเป็นจริงท่านยอห์นบอกบางเรื่องที่น่าอัศจรรย์ ท่านบอกว่านะครับคุณไม่เพียงต้องต้อนรับ ให้เขาเข้ามาในบ้าน แต่ไม่ร่วมสามัคคีธรรมกับเขาเลย พูดง่ายๆคือเลิกคบไม่คบนะครับ ท่านพูดหนักแน่นมาก หลายคนคิดว่าท่านยอห์นเป็นอัครสาวกแห่งความรักคงจะโอ้ใจดีต่างๆแต่ท่านเด็ดขาดนะครับ ด้วยเหตุนี้เราจำเป็นต้องสังเกตคำสำคัญคำหนึ่งนะ เพื่อที่จะมีมุมมองถูกต้อง ยอห์นกำลังบอกในจดหมายฝากฉบับที่2ที่เราศึกษาอยู่นะครับและจบแล้วก็จะเป็นฉบับที่3ในบรรดาจดหมายฝาก3ฉบับนะครับ จดหมายฉบับแรกที่เราศึกษาไปเนี่ยท่านบอกว่านะครับเราดำเนินในความสว่างเหมือนกับที่พระองค์อยู่ในความสว่าง สัจจะและความสว่างเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกัน เป็นพระวจนะของพระเจ้านะครับ ดังที่เราได้เห็นแล้วว่าความรักและความจริงไม่สามารถแยกจากกันได้ พระคริสต์เป็นผู้แสดงให้เห็นลักษณะของทั้งความรักและสัจจะ พระองค์เสด็จเข้ามาในโลกเพื่อแสดงสองประการนี้ครับพระเจ้าเป็นความรัก และ พระคริสต์เป็นพระเจ้า นอกจากความจริงนะครับก็ยังมีคำสองคำ หรือคำที่ตามมาในจดหมายฉบับนี้คือคำว่าดำเนินนะครับดำเนิน ในข้อ4นะครับเราจะสังเกตได้ว่าข้าพเจ้าปิติยินดีอย่างยิ่งที่เห็นบุตรของท่านบางคนดำเนินตามสัจจะ ตรงตามที่เราได้รับพระบัญชาจากพระบิดา จากนั้นในข้อ6และความรักนั้นคือการที่เราทั้งหลายประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ตามที่ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่เริ่มแรกเพื่อท่านทั้งหลายจะประพฤติตาม ย้อนกลับไปจดหมายฝากฉบับที่1ครับท่านเขียนไว้ในพระธรรม1ยอห์นบทที่3ข้อ10ดังนั้นแหละจึงเห็นได้ว่าผู้ใดเป็นบุตรของพระเจ้า คือว่าผู้ใดที่ไม่ได้ประพฤติชอบและไม่รักพี่น้องของตนผู้นั้นก็ไม่ได้มาจากพระเจ้า ความชอบธรรมคือพระคริสต์และการปฏิเสธว่าพระคริสต์ ไม่ได้เป็นพระเจ้าก็ไม่ถูกต้องนะครับ ฉะนั้นความจริงจะเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง ผู้ที่ไม่รักพี่น้องของตนผู้นั้นก็ไม่ได้มาจากพระเจ้า นี่คือประการที่สองที่สำคัญมากในการใช้ชีวิต แต่การใช้ชีวิต ในสัจจะก็สำคัญด้วยนะครับฉะนั้นเราได้รับการบอกให้รักพี่น้อง จดหมายฉบับนี้ครับ จะให้เรามีมุมมองที่สมดุลกับฉบับแรก ครับฉบับแรกเมื่อเราศึกษาไปนี่ก็เราก็รู้พระเจ้าเป็นความรักต้องรักต้องรักรักรักนะครับ รักทุกคนที่เราพบที่เราเจอครับ ซึ่งเป็นเรื่องดี ทีนี้เมื่อท่านยอห์นกำลังพูดถึงความรัก ในฉบับที่สองนะครับ ท่านชี้หรือทำให้เราเห็นชัดเจน ถึงความรักในครอบครัวของพระเจ้า และเราจำเป็นนะครับต้องระวังในเรื่องนี้ เพราะคนมากมายครับตีความหมายความรักไปในเรื่องของเซ็กเรื่องของเพศ ความรักที่ท่านยอห์นใช้คำเขียนเป็นภาษากรีกนะครับคือคำว่าอากาเป้ อากาเป้ คือรักแบบพระเจ้า นี่เราต้องระวังคนมากมาย ไปนึกถึงหรือใช้คำที่มันมีเรื่องของเพศเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ดร.แม็กกี้ผู้สอนรายการพระคัมภีร์ทางอากาศกับท่านยกตัวอย่าง ท่านบอกว่าเช้าวันหนึ่งท่านได้รับโทรศัพท์จากสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะที่กลับเนื้อกลับตัวนะ หลังจากฟังรายการวิทยุนะครับท่านก็ได้รับโทรศัพท์สุภาพสตรีคนนั้นโทรมาบอกว่าอาจารย์คะ ฉันอยากจะบอกอาจารย์ให้ทราบว่าฉันรักอาจารย์ แล้วเธอก็พูดต่อไปว่าฉันหวังว่าอาจารย์คงเข้าใจว่าฉันไม่ได้ พูดถึงรักแบบหนุ่มๆสาวๆแต่ฉันรักอาจารย์ด้วยความรักของพระเจ้าเพราะอาจารย์ได้ทำให้ฉันได้กลับเนื้อกลับตัวได้ใกล้ชิดได้ รู้จักกับพระเยซูคริสต์กลับมาหาพระเยซูคริสต์นะครับ ดร.แม็กกี้ก็บอกว่าท่านเนี่ยเข้าใจในเรื่องนี้ และความรักแบบนี้ครับเป็นความรักเหมือนกับที่ท่านยอห์นกำลังพูดถึงในที่นี้ครับ ความรักในครอบครัวของพระเจ้าหรือว่าในสังคมของคริสเตียนนั้นจำเป็นต้องแสดงออกนะครับ ในคริสตจักรปัจจุบันด้วย ผมคิดว่านี่เป็นเวลาที่คริสตจักรหลายแห่งนะที่ สร้างมานาน สร้างตัวโบสถ์มานานนะมีชื่อเสียง แล้วก็มีพื้นฐานของความเชื่อครับต้องสำแดงความรักในหมู่มวลสมาชิกนะครับ และจำเป็นจะต้องมีสิ่งนี้ในชีวิตของเราทุกคนรวมทั้งผมคนพูดและทีมงานนะครับ เราต้องแน่ใจว่าเราได้รับความรักมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามครับ ความรักนี้ไม่ใช่เรื่องที่ให้กันพร่ำเพรื่อ เราต้องจำเป็น นะครับ และจำไว้ว่ามีขอบเขตในสังคมคริสเตียน คนสอนเท็จที่ท่านยอห์นบอกไว้นะครับในปัจจุบันนี้ก็มี คนเหล่านี้ครับเป็นผู้สอนเท็จเป็นปฏิปักษ์ของพระคริสต์ เขาปฏิเสธความเป็นพระเจ้าของพระคริสต์ท่านยอห์นบอกว่าเมื่อคนเหล่านี้เข้ามาหาท่านนะฮะท่านไม่จำเป็นต้องต้อนรับเขา ไม่ต้องสมาคมกับเขา แต่ท่านไม่ได้บอกว่าให้ไล่ไปก็แล้วแต่จะพิจารณานะครับ พระธรรม2ยอห์นนี่มี14ข้อ13ข้อนะครับขอโทษนะครับ13ข้อ สั้นมาก โครงเรื่องนะครับแบ่งเป็น3ส่วน แบ่งง่ายนะ3ส่วน 1. ความรักสำแดงออกภายในขอบเขตของสัจจะนะครับข้อ1ถึงข้อ6 2. ชีวิตเป็นเรื่องที่สำแดงหลักข้อเชื่อในพระคริสต์ข้อ7ถึง11คำทักทายส่วนตัวคือส่วนที่3นะครับข้อ12 13ก็ว่าด้วยเรื่อง บทนำนะครับสำหรับพระธรรมยอห์นฉบับที่2หรือว่า2ยอห์น ทีนี้เรามาสู่เนื้อหานะครับ เนื้อหาของจดหมายฝากฉบับที่2ของยอห์นนี้ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมี หรือว่าเห็นมุมมองที่ถูกต้อง จากที่ผู้เขียนได้บอกไว้ในจดหมายฝากฉบับที่1หรือว่า1ยอห์น ท่านยอห์นบอกถึงเรื่อง สองขั้วในชีวิตของคริสเตียนนะครับ คือสัจจะและความรัก สัจจะและความรัก ท่านตอบคำถามว่าเมื่อสัจจะและความรักมาถึงจุดที่มันขัดแย้งกัน สิ่งใด ควรสำคัญเหนือกว่า หรือสิ่งใดสำคัญกว่าหรือถ้าเลือกจะเลือกอะไรนะครับ มันไปด้วยกันนะดีครับแต่ถ้าเกิดขัดกัน แม้ฉันรักฉันรักฉันรักนะแต่สัจจะหรือความจริงเป็นอีกอย่างจะต้องเลือกอะไรครับ ความรักสำแดงออกภายในขอบเขตของสัจจะ ข้อหนึ่งครับ จากข้าพเจ้าผู้ปกครองเรียนมายังท่านสุภาพสตรีที่ทรงเลือกไว้ และบรรดาบุตรของท่านผู้ซึ่งข้าพเจ้ารักเนื่องในสัจจะ และมิใช่แต่ข้าพเจ้าเท่านั้นคนทั้งปวงที่ซาบซึ้งในสัจจะก็รักด้วย จดหมายฝากฉบับที่สองเป็นจดหมายส่วนตัว ผู้ปกครองถึงสุภาพสตรีที่ทรงเลือกไว้ คำกรีกของผู้ปกครองนะครับคือคำว่า presbyteros ซึ่งมีความหมายสองประการ หมายถึงผู้อาวุโสในแง่ของวัยวุฒิ หรืออาจจะหมายถึงคำใช้เรียก เป็นตำแหน่งในโบสถ์นะครับ มันมีสองความหมายนะครับ คือ ผู้เฒ่านะผู้ชรานะผู้สูงอายุนะหมายถึงอย่างนั้นก็ได้หรือตำแหน่งในโบสถ์ จะเป็นผู้รับใช้เป็นครูนะครับ ในกรณีนี้ครับผมแน่ใจว่ายอห์นผู้เขียนกำลังเรียกตัวเองว่าเป็น ผู้ปกครอง นะผู้ปกครองนะครับซึ่งหมายถึงตำแหน่งในโบสถ์ ผมคิดได้ว่าอาจจะเป็นความจริงที่ตอนที่ท่านเขียนนะครับท่านอายุมากด้วยคงจะอายุประมาณ เกือบ100 ปีนะครับเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นความหมายใดของคำว่าผู้ปกครองนะครับคืออายุหรือว่าตำแหน่งท่านครบทั้งนั้นนะ สังเกตนะครับท่านไม่ได้เรียกตำแหน่งของตนว่าอัครทูต ท่านไม่ได้เรียกตำแหน่งของตนว่าอัครทูตนะครับ ผมคิดว่าเหตุผลก็คือว่าผู้ที่รับจดหมายของท่านนะครับ ยอมรับในสิทธิอำนาจของท่านอยู่แล้ว ดังนั้นท่านจึงเพียงแต่เรียกตนเองว่าเป็นผู้ปกครอง เมื่อเราสนิทกันนะครับแล้วก็ คงไม่เรียก ตำแหน่งให้ยาวๆนะก็เรียกสั้นๆด้วยความเคารพอย่างเช่นอาจารย์ครับ เรียนมายังท่านสุภาพสตรีที่ทรงเลือกไว้และบรรดาบุตรของท่าน คำว่าอีเล็กตรา สามารถเป็นได้ทั้งชื่อของสตรีสูงศักดิ์ในคริสตจักร หรือเป็นตัวคริสตจักรท้องถิ่นที่ยอห์นคิดถึงอยู่ คำว่าอีเล็กตรานี่ไทยแปลว่าสุภาพสตรีนะ บุตรของท่าน ก็เป็นได้ทั้ง ลูกเลยนะ ลูกของสุภาพสตรีท่านนี้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นลูกฝ่ายวิญญาณนะครับ อาจจะเป็นลูกฝ่ายวิญญาณ สิ่งเหล่านี้สามารถตีความได้สองประการ นะครับ ผมเน้นว่าน่าจะเป็นคริสตจักรมากกว่าตัวบุคคล ซึ่งจะสามารถนำมาปรับใช้กับคริสตจักรโดยส่วนรวม และคริสตจักรในทุกวันนี้ด้วย เมื่อพูดถึงคริสตจักรครับ ไม่ได้หมายถึงคริสตจักรท้องถิ่นแห่งใดแห่งหนึ่ง หรือความเชื่อคณะใดคณะหนึ่งหรือแบบใดแบบหนึ่ง แต่หมายถึง นะครับพระกายของผู้เชื่อ โดยรวมทั้งหมดในพระคริสต์ จดหมายฉบับนี้เกี่ยวข้องกับคริสตจักรในสมัยนี้ด้วยนะครับ ถึงแม้ท่านเขียนมาเกือบ 2,000 ปีแต่ก็เกี่ยวข้องกับโบสถ์ทุกวันนี้ เรื่องที่ถูกเขียนไว้นี้มีประโยชน์กับการใช้ชีวิตในโบสถ์ ผมเชื่อว่าเนื่องจากคริสตจักร ทุกวันนี้ครับ เป็นสถานที่ชั่วคราวของเรา บ้านของเราถาวรอยู่ในสวรรค์นะครับ สถานที่ชั่วคราวของคริสตจักรนั้นเน้นที่ความรักมากนะ เน้นที่ความรักมาก เราจึงจำเป็นต้องมีจดหมายฉบับที่สองเพื่อเรา จะได้คิดนะครับแล้วก็มีมุมมองต่อความรักอย่างแท้จริง คือไม่หนักไปทางรักนะอย่างเดียวนะต้องมีสัจจะด้วยครับ ผู้ซึ่งข้าพเจ้ารักเนื่องในสัจจะ ในข้อหนึ่งนี้ครับ คำว่าสัจจะ คำนี้ครับสัจจะหรือความจริงเนี่ยถูกย้ำ แล้วก็ถูกเน้นมาก ในจดหมายฉบับนี้ และอย่างที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้ครับ คำว่าสัจจะเนี่ยเป็นกุญแจ ไข ความลับหรือความหมายจดหมายฉบับที่สอง ความรักแบบคริสเตียนแสดงออกในขอบเขต ในสังคมคริสตชนนะครับ ผู้ซึ่งมีสัจจะ สัจจะในที่นี้คือ พระวจนะของพระเจ้า สัจจะในที่นี้คือ พระวจนะของพระเจ้าหรือว่าพระคัมภีร์ และผู้ที่ปรากฏในพระวจนะนั้นก็คือองค์พระคริสต์นะครับผู้ซึ่งข้าพเจ้ารักเนื่องในสัจจะ นี่เป็นเรื่องถูกต้องแล้วก็แปลความหมายได้ตามตัวอักษรเลยนะครับ ท่านยอห์นกำลังบอกถึง2ประการ ในข้อหนึ่งนี้ในความหมายนี้นะครับคือ1ผู้ที่ท่านรักจะต้องเป็นผู้เชื่อใน พระคริสต์คนอื่นด้วยนะครับเป็นผู้ที่เชื่อแท้ ประการที่2ท่านบอกอย่างจริงจังในที่นี้ครับ ซึ่งแสดงออกถึงความรักของท่านว่า ไม่เพียงแต่ หนักแน่นมั่นคงนะครับและไม่ใช่ตัวข้าพเจ้าเท่านั้นคนทั้งปวงซึ่งซาบซึ้งในสัจจะก็รักด้วยรักด้วย ท่านได้ขยายไปถึงส่วนอื่นๆในพระกายของผู้เชื่อคือพระคริสต์นะครับ ซึ่งผู้เชื่อนี้ถูกเปรียบเป็นเหมือนกายของพระคริสต์ พวกเขาเป็นผู้ที่รักคริสตจักร หรือสตรีผู้นี้เป็นพยานที่เห็นชัดจากการกระทำของนางนะครับ ข้อ2เพราะเห็นแก่สัจจะที่อยู่ในเราทั้งหลายและซึ่งจะดำรงอยู่กับเราเป็นนิจ เพราะเห็นแก่สัจจะ หมายถึงปกป้องสัจจะ หมายถึงปกป้องสัจจะนะครับ เราจำเป็นต้องจดจำไว้นะครับสัจจะ จำเป็นต้องได้รับการปกป้อง เราต้องยืนหยัดเพื่อความจริงของพระเจ้า และ เพื่อพระวจนะของพระองค์ หลายคนถูกเรียกว่าเป็นพวกหัวเก่าหรือว่าอนุรักษ์นิยมครับ ได้รับเอาวิธีการซับซ้อนและน่าเบื่อในการพยายาม ทำให้ตัวเองนี้เป็นผู้คงแก่เรียนหรือว่าเฉลียวฉลาด ในสิ่งที่ตนเองเทศสอนนะครับ แทนที่จะสอน พระคัมภีร์แบบง่ายๆนะครับ ไปเน้นโวหาร ฟังแล้วก็โอ้โหความรู้สูงเลยครับพยายามทำให้ง่ายๆดีกว่า สร้างถ้อยคำให้ไพเราะเพราะพริ้งนะครับ อันนี้ผมว่าเขาผมก็เป็นด้วยก็ต้องกลับตัวกลับใจนะครับทำให้ง่ายครับเพราะเห็นแก่สัจจะ ที่ซ่อนอยู่ในเราทั้งหลายและซึ่งจะดำรงอยู่กับเราเป็นนิจนะครับเรามีสัจจะที่ดำรงอยู่กับเราตลอดไป ทุกวันนี้ครับ พูดถึงสัจจะเนี่ยนี่เลือกตั้งหรือว่าฤดูเลือกตั้งมาครับ จะได้ยินคำสัญญาจากนักเลือกตั้งนะ หรือในแวดวงอื่นๆนะครับ แล้วบางครั้งแหมไม่รู้จะเชื่อดีหรือไม่ดีครับในแวดวงการเมืองก็ต้องนักการเมืองนะครับ ในสถาบันการศึกษาในแวดวงวิทยาศาสตร์ นะครับในสถาบันผู้นำต่างๆนะครับ ไม่รู้จะเชื่อดีหรือไม่ดี มันคือมันสงสัยครับแต่อย่างไรก็ตามมีผู้หนึ่งที่เราสามารถไว้ใจได้คือสัจจะของพระคริสต์นะครับ เพราะเห็นแก่สัจจะที่อยู่ในเราทั้งหลาย การ อยู่ของพระวิญญาณของพระเจ้าในใจเรานะครับเป็นจริงสำหรับเรา และซึ่งจะดำรงอยู่กับเราตลอดไป สัจจะจะไม่เปลี่ยนแปลง แปรปรวนไม่ได้ครับมีคนบอกว่าอย่างนี้ สัจจะไม่ใช่เรื่องใหม่ เรื่องใหม่ไม่ใช่สัจจะ ผมคิดถึงพระธรรมปัญญาจารย์เนี่ยภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ไม่มีสิ่งใหม่หรือว่าไม่มีสิ่งใหม่ภายใต้ดวงอาทิตย์ ก็ ว่ากัน2ข้อก่อนนะครับสำหรับวันนี้ในรายการศึกษา พระธรรมสองยอห์นนะครับส่งมอบบทศึกษาซึ่งจะทำด้วยความประณีตนะส่งให้ฟรี สำหรับคริสเตียนและท่านที่สนใจครับเขียนขอรับไม่ต้องเกรงใจ เขียนมาที่รายการพระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปน24พระโขนงกรุงเทพ10110ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ
ผ่านเขาที่สูงเสียดฟ้าแค่ไหนฝ่าลมพายุในทะเลร้าย ให้พระคำจะนำฉันไป ผ่านทางมืดมิดไม่เห็นอะไรหลบหลุมสุดลึกน่ากลัวมากมาย ให้พระคำจะนำฉันไป พระคำ เหมือนเข็มทิศคอยบอกทาง จะเชื่อฟัง ขอวางใจในพระองค์ ขอไม่ออกนอกทางเดินไปยังไง ไม่หลงพระคำพระองค์ ทรงชี้ทางให้หัวใจ ผ่านเขาที่สูงเสียดฟ้าแค่ไหนฝ่าลมพายุในทะเลร้าย ให้พระคำจะนำฉันไป ผ่านทางมืดมิดไม่เห็นอะไรหลบหลุมสุดลึกน่ากลัวมากมาย ให้พระคำจะนำฉันไป พระคำเหมือนเข็มทิศคอยบอกทาง จะเชื่อฟัง ขอวางใจในพระองค์ ขอไม่ออกนอกทางเดินไกลยังไง ไม่หลงพระคำพระองค์ ทรงชี้ทางให้หัวใจ ผ่านเขาที่สูงเสียดฟ้าแค่ไหนฝ่าลมพายุในทะเลร้าย ให้พระคำจะนำฉันไป ผ่านทางมืดมิดไม่เห็นอะไรหลบหลุมสุดลึกน่ากลัวมากมาย ให้พระคำจะนำฉันไป ให้พระคำจะนำฉันไป ให้พระคำจะนำฉันไป